เป็นรูปเลยนะนะกุศลนั่นเป็นตัวนาม ไอ้ตัวกุศลนั่นมันแปลมาเป็นบุญได้ ก็เหมือนสสารพลังงานมันกลับไปกลับมาได้สสารเป็นพลังงานได้พลังงานกลับมาเป็นสสารได้อนุภาคก็เป็นคลื่นพลังงานได้คลื่นพลังงานกลับมาเป็นอนุภาคได้ ไอ้ตัวกุศลนี่ก็มาแปลเป็นบุญได้ตัวบุญก็กลับไปเป็นกุศลได้เหมือนกันนะแต่บุญเนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วบุญเนี่ยมันเอามาใช้เลยใช้ชาติ แต่กุศลเนี่ยมันไปส่งผลได้หลายภพหลายชาติ มันเป็นอีกเป็นภพเป็นชาตินะอ่า ตรงเนี้ย ทุกคน แต่เราก็โน้ม ทั้งกุศลทั้งบุญ คือโน้มกุศลเข้ามาเนี่ย นะแล้วก็ทุกอย่างก็จะ ดีงามเนาะ คือการที่มันเกิด ไอ้รูปนามขันธ์ห้าเนี่ยบางทีมันพอปฏิจจปฏิจจมันเกิดพรึบนี่นะ ในสามสิบเอ็ดภพภูมิเนี่ยเราจะไปลงตรงไหนก็ได้นะ เวลาที่ปฏิจจมันหมุนสมมติว่าเราเนี่ย มาสเตอร์ชอบยกอย่างตอนกินข้าวเนี่ยเวลาเรากินข้าวเนี่ย เราอร่อยอร่อยในการกินข้าวใช่ไหม รสชาติดีอาหารอร่อยนั่งแอร์เย็นๆกินข้าวมีความสุขเนี่ย นั่นน่ะเสพสุขแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าเป็น เพราะนั้นเราเป็นเทวดาแล้ว นะ จิตมันอยู่ใน ภพของเทวดาแล้ว นะ นั้นพอเรากินข้าวเข้าไปเนี่ย ไปเจอไอ้เม็ดกรวดทรายสักเม็ดหนึ่งเนี่ย เคี้ยวดังกรอบเข้าไปเนี่ยเราเกิดโทสะโมโหขึ้นมาปุ๊บนี่นะ เราก็ตกนรกเลยนะจากอยู่สวรรค์ได้ดีเนี่ยจิตเรามันตกไปอยู่ในภพภูมิที่ต่ำไปเลยนะ นะพอเรากินข้าวเข้าไปอีกเนี่ย มันอร่อยมากๆมากๆอ่ะใช่ไหม ตักไม่ทันปากเนี่ยมาสเตอร์เคยบอกบ่อยๆว่าหิวอร่อยมากๆแล้วก็มือตักไม่ทันความหิวเนี่ย มันก็เหมือนกับเราอยู่ในภพภูมิของพวกเปรตอสุรกายที่มันจะเอาจะเอาจะเอามาอีกจะเอามาอีกอะนะพวกเปรตเนี่ยมันโลภไงความโลภใช่ไหม นี่แหละ แม้แต่เรากินข้าวมื้อเนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นนรกขึ้นสวรรค์ขึ้นสามเบ็ดภพภูมิเดี๋ยวก็เป็น โอ้ยเยอะแยะมากมาย แค่ทานข้าวมื้อเดียวเนี่ยนะนี่แหละคือปฏิจจ์มาทำงานปึ๊บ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 ภพชาติภพชาติเกิดภพชาติเกิด นะกิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบากวัฏฏะมันหมุนตลอดเวลานะ มันไม่ได้ มันไม่ใช่ว่าเราตายไปแล้วไปขึ้นสวรรค์นั่นมันไม่ใช่หรอกสวรรค์นรกเนี่ย นะถ้า ในภาษาธรรมเนี่ย มันเกิดขึ้นในพึบก็เกิดเลย ดีใจเสียใจทุกข์ใจเนี่ยมันเกิดขึ้นลงขึ้นลงจิตมันตกนะมันเกิดตลอดเวลาเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา ฉะนั้น ในหนึ่งวันเนี่ยเรา เกิดดับกันหลายภพหลายชาติใช่ไหม ฉะนั้น ไอ้ที่เขาบอกว่า โอ้ย กว่าจะเป็นนิพพานได้เนี่ย มันต้องเกิดต้องตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดนะเป็นหมื่นหมื่นชาติอย่างเงี้ยใช่ไหม ฉะนั้นเราสามารถนิพพานได้ในชาตินี้แหละถูกไหม เพราะเราเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา ในการตายของร่างกายกับการตายของจิตมันต่างกัน ไอ้ร่างกายถ้ามันตายมัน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 อายุเท่าอายุเราใช่ไหมแต่จิตมันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา จิตมันซัดสายมันเกิดดับตลอดเวลานะ อ้าวก็ด้วยอำนาจ พระพุทธเจ้านะพระธรรมพระสงฆ์ทั้งหลายนะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกคนเคารพนับถือบุญบารมีบารมีของพระเจ้าที่สั่งสมมาทั้งหมดนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะเหตุปัจจัยที่เป็นกุศล ทั้งหลายที่ทุกคนประพฤติปฏิบัติมานะก็ขอให้ ขยายผลนะ ให้ทุกคนเนี่ย สำเร็จในทุกๆเรื่องนะแล้วก็ ความโลภความโกรธความหลงนะ ที่ยังไม่มีก็อย่าให้มีขึ้นมาไอ้ถ้ามันมีก็ขอให้มันดับลงไปรู้เท่าทันมีสตินะ เอ็ม เอส อาร์ ว่างรู้ทันในความโลภความโกรธความหลงทั้งหลายนะ แล้วก็ ขอให้ ปรารถนาสิ่งใด นะ ก็ ขอให้ได้นะ แล้วก็ สำเร็จทั้งทางโลกและก็ทางธรรมกันทุกคนนะวันนี้สวัสดีทุกคนนะ
ทุกคนก็น้อมนอบนะ กราบบารมีท่านมาสเตอร์นะคะแล้วก็
เอ็ม เอส อาร์น้อมนอบน้อมกราบมหาบารมีอันไพศาล
เดี๋ยวทุกคนก็ ค่ะ
ของท่านมาสเตอร์